เฮลโล สบายดี มาเบิ่งเฮือนพี่น้องเอ้ย ทรงโมเดิร์นทรงโมเดิร์น บ้านเฮาว่าทรงหมาหอน ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วแล้ว ได้ประมาณอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้เฮ็ดสี เฮ็ดสีสีงามกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ้านเฮาก็ว่าทรงทรงหมาหอนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าศัพท์ของ อ่าวิทยาศาสตร์จักหน่อยเพราะว่าทรงโมเดิร์นทรงหยังนี่แหละ ยินแต่เพิ่นว่าเนาะเฮาก็ได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ปัจจุบันนี้ก็ได้อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่ามื้อนี้สิได้เทพื้นเทพื้นพี่น้องเอ้ย
ทางในน้ำเบิ่งทางในน้ำทางนอกก็ได้ ทางในน้ำ
ลักษณะเป็นรูปตัว L เนาะพี่น้องเนาะ เออลักษณะเป็นรูปตัว L หนึ่งห้อง หนึ่งห้องนอน ลักษณะเป็นสาม สามห้องเนาะพี่น้องเนาะ มีเรือนครัวแล้วก็ห้องรับแขกห้องนอน งามหลายพี่น้องเอ้ยงาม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  คันใส่สีเฮ็ดสีแฮ่งสิงามกว่านี้ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ สร้างตุลาสร้างตุลาเด้อฝีมือสร้างตุลา ทางหลังทางหลังตัวนี้เนาะทางหลัง ทางหลังเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อทางหลังเด้อ มื้อนี้คิดว่าสิน่าสิแล้วมื้อนี้ ลักษณะเป็นรูปตัว L เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติก็งามงามงามพี่น้องเอ้ย เรือนก็งามเรือนก็งาม ขอบใจขอบใจพี่น้องป้องปายขอบใจขอบใจเด้อที่ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องให้กดไลค์กดเลิฟขอบใจขอบใจ